แต่ก่อนอีปี้เป็นคนที่ชอบอู้กำนี้บ่อยเลยก็คือคำว่า หาย่าอย่างก็สำเร็จยากหาย่าอย่างก็บ่มีใครช่วยหาหัวเดียวกับเทียมรีบอย่างเนี้ยเป็นถ้อยคำที่แสดงถึงออกถึงแบบเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากอะไรเลยเรากำลังสู้กำลังต่อสู้กำลังอดทนกำลังใช้ความพยายามด้วยตัวของเราเองโดยบ่มีอะไรอย่างสนับสนุนเฮาเลยเฮาจะฮู้ซักฮู้จึฮู้สึกว่ามันเหน็ดมันเหนื่อยมันยากกว่าจะถึงเป้าหมายอ่ะพอเฮาฮู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดพอครูพี่ตุ้มนะฮู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนี่ย มันมีคำหนึ่งที่ครูพี่ตุ้มใจบ่อยคือเปิ้ลบอกว่า เป็นคำสั่งจิตเนาะเฮาอู้บ่อยๆอู้ซ้ำๆอู้ถี่ๆอู้บ่อยๆอู้ซ้ำๆอู้ถี่ๆเป็นการสั่งจิตของตัวเองของเฮาเนี่ยว่าเฮาได้รับการสนับสนุนจากทุกสรรพสิ่งทั่วโลกฉันได้รับการสนับสนุนจากทุกสิ่งทุกสรรพสิ่งทั่วโลกฉันได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงเออกำอู้แบบเนี้ยมันจะรู้สึกว่าเฮาไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้อ่ะแต่ก่อนเนี่ยชอบอู้ว่าใครๆก็ไม่รักผมแม้แต่พัดลมยังส่ายหน้าเลยฉันไม่เป็นที่ต้องการของตลาดโลกพอฮู้จักกฎจักรวาลเลิกอู้เด็ดขาดเลยเจ้าอู้อย่างเดียวฮู้สึกอย่างเดียวว่าฉันได้รับการสนับสนุนจากทุกสรรพสิ่งทั่วโลกฉันเป็นที่รักของคนทั้งโลกฉันเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งโลกเห็นไหมคะสิ่งเนี้ยมันจะทำให้เราอู้แล้วมันเหมือนคำสั่งจิตว่าบอกว่าเราจะไปที่ตรงไหนทำกิจการงานใดเราก็มักจะได้รับการสนับสนุนจากผู้คนทั่วโลกทุกสรรพสิ่งทั่วโลกเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆยิ่งพูดยิ่งรู้สึกยิ่งพูดบ่อยพูดถี่พูดซ้ำพูดย้ำพูดวนแล้วพูดแล้วรู้สึกเราจะกลายเป็นคนที่ได้รับการสนับสนุนจากทุกสรรพสิ่งทั่วโลก